อะไรก็ดูเอ็ดมันห้ามอ่ะ
ดูมาได้ดูวันเข้านอน
อืม
เมื่อวันนอน ไอ้คมบอกเล่นโทรศัพท์เมื่อวันน่ะ
ก็แน่เพราะไอ้นี่มันมีเน็ตนะ เน็ตมันมีบ้านเล่นที่บ้าน เจ้า แต่เจ้าไอเอมาเปิดตุ้นเอขอขอไอเอกดติดตาม ก็ได้ไข่ของแม่จะขอหมดเจ้าให้มันครบหนึ่งพันคน อะไรโลก เนี่ยเพลงใหม่อยู่ตั้งแต่เนี่ยแล้วเอกก็ไม่ได้ถามมันสักคำมัวแต่อู้อยู่กับพี่เบา อู้เรื่องว่าอย่าทำแบบระบบ YouTube ไปยูเทปอย่างกับพวกนี้ก็ไม่เข้าใจ เจ้าก็ขลับก็ขลับ
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าทั้งหมดที่เราได้ดูกัน มาจากเด็กน้อยวัยแค่ห้าขวบคนนี้ ดูสิว่าสร้างความสุขกันได้มากขนาดไหน อายุไม่ใช่เงื่อนไขของความสำเร็จจริงๆค่ะน้องพีค
ถ้าฉันรวย นะเมาส์ก่อนดีกว่า เราแต่หัวเราะอยู่คนเดียวเดี๋ยวเขาว่าเราบ้า
จะกินก็เกาเหลาอ่ะ
ฮะ
จะกินเกาเหลาก่อน
อะไรหิวข้าวอีกแล้วเหรอ
อืมอย่าหิว
เออ ถ้าว่าหิวอย่างกะละมังตะคูเนี่ยปรีไอไปแล้วมันมันเสีย
แขกเข้าพอดี
โอ้อะไรมันใส่น้ำแต่แล้วมันมันลามมา ต้องซื้อมันเป็นวุ้นเส้นครับอร่อย วุ้นเส้นแล้วเสียผักเยอะๆอย่าง
จ้างก็ไม่ได้
วันนี้เนี่ยไอ้กับแป้งขนมเส้นที่แม่เนี่ยกิน เราก็มาถวายเจ้าตี้ อยู่กันสองคนแม่ลูก นะน้ำแกงไก่ใส่มะเขือเขาก็ไว้กินวันใหม่ได้ไง แม่อกโออกเอ๊ะ เยอะแต่เยอะเยอะมีอยู่กันสองคนแม่ลูกแล้วช่วงนี้ไอ้สมองเขาหิวข้าวเหมือนเมื่อก่อนเนี่ย แต่ว่าเขานอนเดึกอ่ะ เขานอนเดึกแล้วเขาอันนี้ใคร
แวว
โอ้วันนี้แวววันนี้แววแวว แววแวว
โอ้โอ้โอ้ คนงาม
ฮัลโหล
คนงามเพิ่งมาแพ้เหมือนกันค่ะ
ฝนตกค่ะ
เหมือนกันค่ะ
ตกไม่ตกง่ายโอ้ยเนี่ย
โต๊ะหักข้อโต๊ะนะโต๊ะหักข้อเนี่ยไม่ได้เนี่ยเอาตาม ใช่ค่ะคุณแม่ค่ะ
มันต้องแห้งขนาดไหนเอง
วิ่งสุดๆเลย
อืมนานเมินก่อน
อื มมัน
ฝนตกวันเดือนออก
ชั่วโมงมัน
หัวน้ำลาดมันเลยกันเนาะ
เออเลอะในปะ
อืม
ว่าแล้วว่าหวีต้องโตขึ้นร้านแน่นอนก็สอบหาบ้านให้สอบ หวี
<laughs> การงวนถ้าฝนได้ตกนะตกตกไม่ห้า
เนาะ ถนนเป็นน้ำมุดอ่ะ ใช่ตกแหงแต่เอ๋ยแอถนนเป็นน้ำมุดเลยอ่ะ
ตกนักแล้วพอท่วมท่วมเลยแนะน้ำสูง
นี่มาแน่นอนอะไรหลาย แม่บอกถึงแม่มาก่อน
ฮะ
กับแม่อะไร
มันมันเหมือน
ดูที่
รอดแม่มเนี่ยเหมือนเนี่ยแม่ม
เหมือนใคร
เห็นแม่มัน
ลูกไหม
ลูกแม่ม
ฮะ
ลูกแม่ม
ลูกใครก็
แม่ม
ไม่ยินอ่ะอืม
ไอ้แน่ หูเข้า Jingle bell, jingle bell, jingle all the way.
อ๋อ ได้ มาเป็นที่บ้านเลยบอก ไป หมู่นี้หมู่ที่เล่าที่นี่ส่งไว้ที่กู
<laughs>
ไปแล้วกัน
ดิฉันเคยไปมาแล้ว <laughs> อาลีนี่มันมากินเนาะเสรีเนาะ
อัน พี่พรผมไปโทรเขาไปพอทำงานว่าตกคืดว่ะ
ไผ่
พี่พร เมียเก่าไอ้คมน่ะ
ไผ่ไผ่เล่าอาลีมา
ไอ้คมมันไปบีบวันนี้เหรอ
ไปบีบเล่พอน่ะ
อืม ที่น้องน้องยิงมันน่ะน้องยิงพี่พร
ฮะ
กิน เมื่อกี้กินก่ะ เมื่อกี้
กูได้ไปสวนปรุงปะ
โอเค อืม
<laughs> แล้วอย่างไรตกคืน
มันแปลงร้านขำถนนขวางถนนว่ะร้านที่มันแปลงนั้นเป็นถนนเก่าอ่ะ
มันไม่ดีเสียละเอียดมีข้างในหมด
อืม
แม่นว่ะมันเป็นถนนไกลแอ
มันก็บักขนาดนั้นหรอก
ที่ร้านที่มันแปลงขายมันเป็นถนนเนี่ย
อ่าอ่า อืม
ยังถนนกับเมื่อก่อน
เอ๊ะก็มีหมูตัง
ก็บอกมันมันมัน
ถนนเข้าบ้านมันนะคะ
มันก็เหมือนขวางขวางเหมือนกันถ้าเป็นถนนใหญ่อุถึงเนาะ
อืม
นี่มันตัดเป็นถนนน้อย
อืม
มันไปดูหมอที่ไหน
บอกว่ามัน
รู้นะให้ผมอู้ฟังฟังมาได้ไม่ได้ถามมัน
ตีให้มันเป็นชื่อไผ่ มันต้องเป็นชื่อถึงชื่อไอพรชื่อไอคมเอาไปเข้าธนาคารด้วยกัน
อืม
ค่ะเวลาธนาคารฟ้องเอาไปเขาถึงเลิกกันก็ฟ้องกู้นะคะ <laughs> ไม่ไปคืนศาลด้วยกันเองนะจ๊ะ
นี่หมดดาว ไม่ไม่เอาอ่ะ
ว่าอีฝนว่าอีฝนมันไปถ่ายอะไรอ่ะ
เคยกันเขาก็เจ้าว่าดีก็มา
เออ
อีฝนที่มันได้เงินมาตอนนั้นอ่ะ
เขาลูกเขาเนี่ยลูกเขาเนี่ยสองบ้านลูก
เออ
ห้าหมื่นก็ว่าจะได้เนี่ย
ทำไม
เออ
มันมันแบบแปลงแล้วเนาะ
เขาสอบกันว่าลูกเขามาหาแม่
ห้าหมื่นหรือว่าห้าแสน
ห้าหมื่น
โอ้
เขาเจ้าว่าเขา ทำไมนี่ที่มา
มันเลือดติดตาสองใจ
เราเราเรามีเบอร์
ไอ้อาลีมันยงนี่มันมาย่นเนาะ
เกินก่อน
ย่นย่นย่น
เอ๊ะมาทาแป้งหรอ
จะไปทาแป้ง ตุ้ยไง ถ้าพอมันก็จะหายย่นตุ้ยจิ้นมันมาป่อง
จ้ะ อันนี้ก็โอ้ตุ้ยขนาดนั้นเนี่ย
ไม่ตุ้ยหรอก
เก้าสิบกิโลปะทุ
ก็ก็สิบ
อืม
ไปจากเหลือตัดสักเต้าอาลีเก้าสิบ ร้อยสองกิโลลดไปสิบสองกิโล
อันนี้มันเครื่องก็ย้อนเรียนกะ
เจ้า
อ๋อก็ท่าแต่
ว่าจะมาหยอดอะเต็มตะแกร้
จะบอกมาไม่กับกลัวแขกจะมาแขกนัดสิ้นเดือนอ่ะ ไอ้ปลาน่ะมันนัดสิ้นเดือนมันจะมา
ใครก็
ไอ้ปลา
ไอ้ป่า
อืม นัดสิ้นเดือนจะมาหา มาบ่มาหมูเขาก็นัดไปเลยเพราะใจเนาะ
มันก็ไม่แน่หรอก
เขาก็กลัวเขามาน่ะ
น่าจะ
อืม เขามาถ้าเขามาเขาเสียแขกกันหมด
เนี่ย
ไปนั่งกับคนอื่นเนี่ยเปิ้นเอาไปหา
ใช่
อืม
โอ้ปีใหม่นี่นะก็มันซื้อมาให้ละ
นี่เหรอ เออซื้ออย่างน่ะ ที่คาดอะ น่ารำคาญ
อ๋อไอ้น่ะ
อืม
ฮะ
อันนี้อันเก่าเดี๋ยวไว้ไปปากมันก่อน
ฮะ ไอ้น่ะ
เออ อันน่ะอันน่ะ
ไอ้ครีมน่ะ
ก็อันใหม่กว่าเนี่ยหันกว่าเนี่ยเตะ ปวดนี่
ทาครีมน่ะเอาทาสี อันเนี้ยที่
เนี่ยพี่ น่าอันไหนวะ ประเด็นนี้ห้าร้อยนี่มันโอนได้มันก่อนมันบอกโอน
โอ้มาได้หรอก
เออมันจะโอนให้อยู่แต่ก็จะบักเกินวันที่สิบห้าตุลาแต่ประเด็นนี้เราไปโอนสามร้อยก่อน
เอาคนทำอะไรกัน
สามเอาควรสามร้อยสามร้อยก่อน แต่ว่า มันยังไม่ได้โอนให้เป็นแปดเป็นแปดร้อยแล้วนะเป็นร้อยเจ็ดร้อยแล้วนะ มันบอกว่ามันจะโอนให้ก่อนวันที่สิบห้าเนี้ย แต่มันจะโอนอย่างนั้นตามเลขบัตรประชาชนนี่ยังหมูเตี้ย
รถอีกนะมันจะกันอะ
เนี่ย
เขาแรงแต่ที่มากูได้ที่ห้าร้อยห้าร้อยนั่นแหละ
เจนอะ
เนาะก็บ่ฮู้น่ะ
หลานสาวอ่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
ได้มาหาสักรับนะตรงนั้น
น่าสนใจ
ตอนแรกมันที่สี่ห้า
ก่อนวันที่สิบห้า
ตอนที่สี่ห้า
ก็จะฮื้อก็บ่ฮื้อเลยเนาะรัฐมนตรีแบบ
เออรัฐมนตรีมุโคเออมุโค
ผ่านแล้วเนาะ
ไอ้คุณ ม่วงกับมีโรคกับเราอ่ะมันก็เจอมันอ่อนเนาะแล้วกับพ่อมันตายพ่อมันตายอ่ะ ปีมันไปซื้อต้น มันน่ะปีมันได้เป็นแสนอ่ะดีว่ะ ต้นมันเตอร์คนพอไปอยู่กับพ่อเนาะ ดีกับต้นยังแบ่งให้เจ๋งกับเจ้ากันโลกที่เจ๋งเลย
วันนี้พ่อค้าขายหวยมาเดินตลาด
อืมอืม
หวยมันจะออกวันพุธ ก็ต้องพยายามขายให้หมด
ว่าใจเขาก็หุงขายลอตเตอรี่กัน
สบาย
ฮะ
สบาย
อืม
โง่ละแม่ไม่ได้ออกแรงเลย
เอาก่อนเอาก่อนในตาราง
อืม
แค่เป็นอัพก็ก็
น่ะ
ไหน
ก็
คนคนที่หุงซื้อมันก็ซื้อติ๊กๆอย่าง
ไป
ตาราง
ลอตเตอรี่มันจะขายยากเนาะ
ไหน
ขนมขนมยังขายยากจะตายเนาะ
แน่
ลอตเตอรี่นี่ใครหาเอาหมดอ่ะคนหุง
ใช่
ไป มันเยอะน้องพอในนี้
อาชีพอย่างฉัน
มันบอกว่าอยู่ที่ไหนตัว มันว่ายังยังแบบนี้มาเปีย แต่มันจะโอนเมื่อกะแต่มันโอนที่ห้าเนี่ย
พอในกล้องกับมันแง้มอ่ะมันมืด นะอันนี้ดูสิเนี่ย พอดูในกล้อง อาจจะสวย <laughs> พอพอเห็นพอเห็นไฟแจ้งแดงเราโอ้
มืดทำหันยังสักอย่าง
my god เจเอเหี่ยว ยังไปต่ออยู่หรอ
แรก
ฮะ
ไปต่อ
มันพูดเขาจะถูกหวย
ก็ปิ๊กกันเลย
เจ้า แต่เขาว่าหวยเหลือเยอะไปขายต่อ
ก็ให้ขายตามร้านอาหารเมื่อคืนเนาะ
เนี่ยเพราะมันเหลือเยอะไง
อืม หวยใกล้จะออกแล้วเราเนาะ
ถูกแล้ว
อืม
เหมือนมักขี่รถแอล
เนาะ มาล่ามาละกันวันเนี้ย
ก็ว่ากันอยู่สิ้นเดือนแล้วเนาะมันแน่
ไปหัวร้อยแอร์
มันแน่ใจ อะไรก็ดูเอ็ดมันห้ามอ่ะ
ดูมาได้ดูวันเข้านอน
อืม
เมื่อวันนอน ไอ้คมบอกเล่นโทรศัพท์เมื่อวันอ่ะ
ก็มาดูดูพูดดูพูด
ก็แน่เพราะอันนี้มันมีเน็ตนะ
อะไรอ่ะ
เน็ตมันมีบ้านเล่นที่บ้าน
อ๋อไวไฟอ่ะ
เจ้า แต่เจ้าเอเอมาเปิดตุ้นเอขอขอเอเอกดติดตาม ก็ได้ไข่ของแม่จะขอหมดเจ้าให้มันครบหนึ่งพันคน
แล้วก็ เพลงใหม่ออกมา
อะไรโลก เนี่ยเพลงใหม่อยู่ตั้งแต่เนี่ยแล้วเอกก็ไม่ได้ถามมันสักคำมัวแต่อู้อยู่กับพวกพี่เบา อู้เรื่องว่าอย่าทำแบบระบบ YouTube ไปยูเทปอย่างกับพวกนี้ก็ไม่เข้าใจ เจ้าก็ขลับก็ขลับ
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าทั้งหมดที่เราได้ดูกัน มาจากเด็กน้อยวัยแค่ห้าขวบคนนี้ ดูสิว่าสร้างความสุขกันได้มากขนาดไหน อายุไม่ใช่เงื่อนไขของความสำเร็จจริงๆค่ะน้องพีค
ถ้าฉันรวย นะเมาส์ก่อนดีกว่า เราแต่หัวเราะอยู่คนเดียวเดี๋ยวอย่างกับว่าเราบ้า
จะกินก็เกาเหลาอ่ะ
ฮะ
จะกินเกาเหลาก่อน
อะไรหิวข้าวอีกแล้วเหรอ
อืมอย่าหิว
เออ แล้วว่าหิวอย่างกะละมังตะคูเนี่ยปรีไอไปแล้วมันมันเสีย
แขกเข้าพอดี
ใส่น้ำหน้าเออ
โอ้อะไรมันใส่น้ำแต่แล้วมันมันลามมา
อืม
ต้องซื้อกันเป็นวุ้นเส้นครับอร่อย วุ้นเส้นแล้วเสียผักเยอะๆอย่าง
จ้างก็ไม่ได้
วันนี้เนี่ยไอ้กับแป้งขนมเส้นที่แม่เนี่ยกิน เราก็มาถวายเจ้าที่ อยู่กันสองคนแม่ลูก
แต่น้องเส้นยังไม่ได้
นะน้ำแกงไก่ใส่มะเขือเขาก็ไว้กินวันใหม่ได้ไง แม่อกโออกเอ๊ะ เยอะแต่เยอะเยอะมีอยู่กันสองคนแม่ลูกแล้วช่วงนี้เอ๊ะบอกให้หิวข้าวเหมือนเมื่อก่อนเนี่ย แปลว่าเขานอนเดึกอ่ะ เขานอนเดึกแล้วเขาอันนี้ใคร
แวว
โอ้วันนี้แวววันนี้แววแวว แววแวว
โอ้โอ้โอ้ คนงาม
ฮัลโหล
คนงามเพิ่งมาแพ้เหมือนกันค่ะ
ค่ะฝนตก
ฝนตกค่ะ
เหมือนกันค่ะ
ตกไม่ตกง่าโอ้ยเนี่ย
โต๊ะหักข้อเออโต๊ะนะโต๊ะหักข้อเนี่ยเนี่ยเนี่ยจากเอาการ
ฝนตกขนาดเลย
ใช่ค่ะคุณแม่ค่ะ
ฝนตกแห้งขนาดไหนเอ
วิ่งสุดๆเลย
อืมนั่นเมินก่อน
อืมมัน
ฝนตกวันเดือนออก
ชั่วโมงมัน
บ่อน้ำมันลาดมันเลยกันเนาะ
เออเลิฟในบ่
อืม
โอ้ขนาดจะแข่งคน
ว่าแล้วว่าหวีต้องโตขึ้นร้านแน่นอนก็สอบหาบ้านให้สอบก่อน หวี
<laughs> การงวนถ้าฝนไม่ตกนะตกตกไม่ห้า
เนาะ ถนนเป็นน้ำมุดอ่ะ ใช่ตกแห้งแต่เอ๋ยแอถนนเป็นน้ำหมดเลยอ่ะ
กดน้ำจากว่าท่วมท่วมแม่น้ำสูง
นี่มาแน่นอนอะไรอะไร แม่บอกเห็นแน่มาก่อน
ฮะ
ไร
ตอนนี้อะไร
ใจบอกเขาฟังมาด้วยนะ
มันมันเหมือน
อืม
รอดแม่มเนี่ยเหมือนเนี่ยแม่ม
เหมือนไผ
เห็นแม่แม่ม
ลูกไผ
ลูกแม่ม
ฮะ
ลูกแม่ม
ลูกไผก็
แม่ม
ไม่ยินอ่ะอืม
ไอ้แน่ หิวข้าว Jingle bell Jingle bell Jingle all the way
บ้าน มาเป็นที่บ้านเลยก็
ไป
หมู่นี้หมู่ที่เล่าที่ดีส่งไปสู่ของผม
ไปแล้วกัน
ดิฉันเคยไปมาแล้ว <laughs> อาลีนี่มันมากินเนาะเสรีเนาะ
อัน พี่พรก็ไปดอกว่าเขาไปพอทำงานว่าตกคืดว่ะ
ไผ่
พี่พร เมียเก่าไอ้คมน่ะ
ก็ให้มาให้เล่าอาลีมา
ไอ้คมมันไปบีบวันนี้เหรอ
ไปบีบรีพอน่ะ
อืม ที่น้อง
อันนี้
น้องยิงมันน่ะน้องยิงพี่พร
กินเนี่ย
ฮะ
อันนี้กิน
กิน
เมื่อก่อนเนี่ย
เมื่อก่อนกินค่ะ
นี่
เมื่อกิน
กูได้ไปสวนปรุงบ่
เออ
อะไรอย่างเงี้ยตกคืน
มันแปลงร้านขำถนนขวางถนนว่ะร้านที่มันแปลงนั้นเป็นถนนเก่าว่ะ
มันไม่ดีเสียละเอียดมีข้างในหมด
อืม
แม่นว่ะมันเป็นถนนไกลแอ
มันก็บักขนาดนั้นหรอก
ว่าที่ร้านที่มันแปลงขายมันเป็นถนนเนี่ย
อ่าอ่า อืม
ยังถนนกับเมื่อก่อน
เอ๊ะตรงนี้หนูตัก
ก็บอกมันมันมัน
ถนนเข้าบ้านมันนะคะ
มันก็เหมือนขวางขวางเหมือนกันถ้าเป็นถนนใหญ่อุถึงเนาะ
อืม
มันมันตัดเป็นถนนน้อย
อืม
มันไปดูหมอที่ไหน
เขาบอกว่ามัน
โม่นะให้ผมอูฟังฟังมาได้ไม่ได้ถามมัน
ไอ้ที่นี่เอ้ยเรียก
ตีให้มันเป็นชื่อไผ่ มันต้องเป็นชื่อถึงชื่อไอพรชื่อไอคมเอาไปเข้าธนาคารด้วยกัน
อืม
ค่ะเวลาธนาคารฟ้องเอาไปเขาถึงเลิกกันก็ฟ้องกู้นะคะ
นี่หมดดาวเนี่ย
ได้ไปคืนศาลด้วยกันเองนะจ๊ะ
ไม่มอง ไม่ไม่เอาอ่ะ
ว่าอีฝนว่าอีฝนมันไปขายอะไรเนี่ย
ไม่เคยกันแล้วก็เจ้าว่าดีจะมา
เออ
อีฝนที่มันได้เงินมาตอนนั้นน่ะ
คนเดียวอ่ะเขาลูกเขาเนี่ยลูกเขาเนี่ยสองบ้านลูกเขา
เออ
ห้าหมื่นก็ว่าจะได้เนี่ย
ทำไม
เออ
มันแบบแปลงแล้วเนาะ
เขาพอกันบ้านลูกเขาเนี่ยของแม่
ห้าหมื่นหรือว่าห้าแสน
ห้าหมื่น
โอ้
เขาบอกเจ้าว่าเขา ทำอะไรได้ทำไมไม่ขึ้นมา
มันเลือดติดตาสองใจ
โอ้ยไม่ต้องมันมีเบอร์
ไอ้อาลีมันยงนี่มันมาย่นเนาะ
เกินก่อน
ย่นย่นย่น
เอ้มาทาแป้งเหรอ
ต้องกับเขา
จะไปทาแป้ง ก็ตุ้ยไง ถ้าพอมันก็จะหายย่นตุ้ยมันจิ้นมันมาป่อง
จ้ะ อันนี้ก็โอ้ตุ้ยขนาดนั้นเนี่ย
ไม่ตุ้ยหรอก
เก้าสิบกิโลปะทุ
ก็ก็เสีย
อืม
แต่จะให้เหลือตักสักเต้าอาลีเก้าสิบ ร้อยสองกิโลลดไปสิบสองกิโล
อันนี้มันเครื่องเขาหยอดเหรียญกะ
เจ้า
อ๋อเขาท่าแต่
ว่าจะมาหยอดแล้วเต็มตะแกร้
คือมันมาพูดอะไร ถ้าผมเป็นเอ็นซี ถ้าเอ็นซีเนี่ยหลังเขาจะตั้งจริงๆแค่ขายแล้วอะไร
อ๋อ
จะบ่มานั่นก็กลัวแขกจะมาแขกนัดสิ้นเดือนอ่ะ
เออ
ไอ้ปลาน่ะมันนัดสิ้นเดือนจะมา
ใครก็
ไอ้ปลา
ไอ้ป่า
อืม ว่าสิ้นเดือนจะมาหา มาบ่มาหมูเขาก็นัดไปเลยเพราะจะได้เนาะ
มันก็มันแน่หรอก
เขาก็กลัวเขามาน่ะ
น่าจะ
อืม เขามาถ้าเขามาเขาเสียแขกกันหมด
เนี่ย
ไปนั่งกับคนอื่นเนี่ยเปิ้นเอาไปหา
ใช่
โอ้ทำไมนี่นะก็มันซื้อมาให้ล่ะ
เนี่ย เออซื้ออย่างน่ะ ที่คาขาเนี่ยน่ารำคาญ
อ๋อไอ้น่ะ
อืม
นะ
อันนี้อันเก่าเดี๋ยวไว้ไปปากมันก่อนอ่ะ
นะ น่ะ
เออ อันน่ะอันน่ะ
ไอ้ครีมน่ะ
ก็อันใหม่กว่าเนี่ยหันกว่าเนี่ยเตะ ปวดนี่
ทาครีมน่ะเอาทาสี อันเนี้ยที่
เนี่ยพี่ น่าอันไหนวะ ประเด็นนี้ห้าร้อยนี่มีโอนได้มันก่อนมันบอกโอน
โอ้มาได้หรอก
เออมันจะโอนให้อยู่แต่บัจะบักเกินวันที่สิบห้าตุลาแต่ประเด็นนี้เราไปโอนสามร้อยก่อน
เอาโคตรทำอะไรกัน
สามครอบครัวสามร้อยสามร้อยก่อน แต่ว่า มันยังไม่ได้โอนให้ ไปแอร์เป็นแปดร้อยแล้วนะเป็นร้อยเจ็ดร้อยแล้วนะ มันบอกว่ามันจะโอนให้ก่อนวันที่สิบห้าเนี้ย แต่บัจะโอนอย่างนั้นตามเลขบัตรประชาชนนี่ยังหมูเตี้ย
รถอีนั่นมันจะกันอะ
แค่
มันเขาแล้วไงที่มันโอนได้ที่ห้าร้อยห้าร้อยน่ะแน่
เจนอะ
เนาะกระบงนะ
หาสาวอ่ะ
ไม่ใจกัน
ไม่ได้ไปหาสักคำนะประมาณ
น่าจะใช่
ตอนแรกมันที่สิบห้า
ก่อนวันที่สิบห้า
ก่อนที่สิบห้า
ก็จะฮื้อกับบ่ฮื้อเลยเนาะรัฐมนตรีแบบ
เออรัฐมนตรีหูโคเออหูโค
ผ่านแล้วเนาะ
ไอ้คุณ ม่วงกับมีโรคประจำอะไรมันก็เจอมันอ่อนเนาะแล้วกับพ่อมันตายพ่อมันก็ตายอ่ะ ปีนไปซื้อต้น มันน่ะปีนไม่ได้เป็นแสนกันดีล่ะ เตอร์มันเตอร์คนพอไปอยู่กับพ่อเนาะ ดีกับคนยังแบ่งให้เจ๋งกับเตอร์เตอร์ที่เจ๋งอะไร
วันนี้พ่อค้าขายหวยมาเดินไปได้
อืมอืม
หวยมันจะออกวันพุธ เราต้องพยายามขายให้หมด
ว่าใจเขาก็หุงขายลอตเตอรี่ได้
สบาย
ฮะ
มันสบาย
อืม
โง่ละงานไม่ได้ออกแรงเลย
อ๋อพอเอาพอในตาราง
อืม
แค่เป็นอัพก็ก็
ว่า
ไหน
ก็
คนคนที่หุงซื้อมันก็ซื้อที่ติ๊กแต่
ไป
ตาราง
ลอตเตอรี่มันจะขายยากเนาะ
ไหน
ขนมขนมยังขายยากจะตายเนาะ
ตารางคนมา
แน่
ลอตเตอรี่นี่ใครหาเอาหมดอ่ะคนเห็น
ใช่
ไป มันเออน้องพอในเน็ต
อาชีพอย่างฉัน
มันบอกว่าเพื่อน มันว่ายังยังมาแน่มาเปีย แต่มันจะโอนเมื่อกะแต่มันโอนที่ห้าเนี่ย
พอในกล้องกับมันแง้มอะมันมืดเนี่ย นะอันนี้ดูสิเนี่ย พอดูในกล้อง อาจจะสวย <laughs> พอพอเห็นพอเห็นไฟแจ้งแดงเอาโอ้
มืดมันยังสักอย่าง
my god เจเอเหี่ยว ยังไปต่ออยู่หรอ ฮะ
มันพูดเขาจะถูกหวย
ไปต่อ
เจ้า แต่เขาว่าหวยเหลือเยอะไปขายต่อ
ก็ให้ขายตามร้านอาหารเมื่อคืนเนาะ
อืมเพราะมันเหลือเยอะไง
อืม หวยใกล้จะออกแล้วเนาะ
พูดละ
อืม
เหมือนมักขี่รถแอลนะ
เนาะ มาล่ามาละกันวันเนี้ย
ก็ว่ามันอยู่สิ้นเดือนแล้วเนาะมันแน่
ไปพอแล้วแอร์
มันแน่ใจ